ห้องเรียนออนไลน์ภาษาไทยบายครูหมิว เนื้อเรื่องบทที่ 10 เข็ดแล้ว หลังจากที่เราเรียนรู้จักคำนำเรื่องกันไปแล้ว สัปดาห์นี้ครูหมิวจะพาเด็กๆมารู้จักกับเนื้อเรื่องของบทที่ 10 นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ภูผาและน้ำใสมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อโจ เพื่อนๆชอบโจเพราะโจอารมณ์ดี ไม่โกรธใคร ชอบพูดตลก โจอ้วนเพราะกินจุมาก โจชอบกินขนม ขนมที่ชอบคือลูกอมและขนมกรุบกรอบ เขาไม่กินคนเดียว แต่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆกินด้วย ภูผาและน้ำใสจะกินบ้างในบางครั้ง แล้วรีบบ้วนปากทันทีโจมองอย่างสงสัย ขนมพวกนี้ทำให้ฟันผุง่าย น้ำใสเลยต้องระวัง ฟันถึงได้สวยอย่างนี้ไง น้ำใสยิงฟันให้เพื่อนๆดู ฮ่าฮ่าฮ่า โจหัวเราะเสียงดัง เอาน้ำอัดลมล้างปากก็ได้ อร่อยเสียอีก เย็นชื่นใจด้วย แต่น้ำอัดลมมีน้ำตาลทำให้ฟันผุเหมือนกันนะ ภูผาพูด กินมาตั้งนานแล้วฟันไม่เห็นผุเลย โจยิงฟันให้เพื่อนดูบ้าง เห็นฟันเป็นคราบเหลือง มีเศษขนมติดตามซอกฟัน อีสกปรก โจคงไม่ได้แปรงฟันละสิ น้ำใสคิด โจทำท่าอวดเพื่อนมากไป ไม่ทันระวังขนมจึงหกหมดทั้งซอง โจก้มลงเก็บ อย่ากินนะโจ น้ำใสห้าม ภูผาเข้ามาดึงแขน ขนมสกรปรกแล้วทิ้งเถอะ โจไม่ฟังเพื่อนห้าม ไม่เป็นไรหรอก เชื้อโรคไม่ทันเกาะ กินได้ไม่เป็นไร ว่าแล้วก็เก็บขนมกินต่อจนหมด โรงเรียนปิดเทอมทำให้เด็กๆไม่ได้พบกันหลายวัน ยกเว้นคนที่บ้านอยู่ใกล้ๆกันก็ได้พบกันบ้างพอเปิดเทอมเพื่อนๆพบว่าโจจะไม่พูดคุยกับเพื่อนๆ ไม่อาปากหัวเราะเสียงดังเหมือนเคย โจเป็นอะไรไป ไม่สบายหรือเปล่า ไม่เห็นคุยเลย ภูผาถาม ไม่ได้เป็นอะไร โจปฏิเสธ ตอนปิดเทอมเราปวดฟันมาก แม่พาไปหาหมอ หมอบอกว่าฟันผุ กินแต่ขนมหวานแล้วไม่แปรงฟัน ก็เลยต้องอุดฟันหลายซี่ โจอ้าปากให้เพื่อนดู เห็นจุดสีเงินที่อุดฟันหลายจุด เราเลยไม่อยากพูด กลัวเพื่อนล้อ โจเพื่อนรักคงไม่มีเพื่อนคนไหนหรอกที่อยากสนุกบนความทุกข์ของคนอื่น ภูผาอยากจะพูดอย่างนี้กับโจ ครูกิติจะเตือนนักเรียนอยู่เสมอว่าให้ล้างมือบ่อยๆ เพราะเชื้อโรคอาจจะมาอยู่ที่มือเราโดยที่เราไม่รู้ตัว เมื่อเราใช้มือขยี้ตา หยิบของเข้าปาก เกาตามตัว เชื้อโรคจะเข้าสู่ร่างกายโดยง่าย การล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ เท่ากับล้างเชื้อโรคให้ออกไปจากตัว เด็กๆทุกคนทำตามครูกิติยกเว้นโจ บางครั้งไปเล่นดินมือยังเลอะ โจจะเกาตัว เช็ดจมูก ขยี้ตา พอเพื่อนๆเตือนโจก็จะเอามือเช็ดขากางเกงแรงๆ หัวเราะเสียงดังและพูดว่า สะอาดแล้ว เชื้อโรคตายหมดแล้ว ตอนพักกลางวัน ผู้ผาน้ำใสและเพื่อนๆ นั่งล้อมวงกินอาหารที่เตรียมมาใครอยากจะกินอาหารของใคร ก็ใช้ช้อนที่ยังไม่ได้เข้าปาก แบ่งอาหารให้เสร็จเสียก่อน เมื่อกินอาหารแล้วจะไม่ใช้ช้อนไปตักอาหารของคนอื่นอีกเลย ถ้วยน้ำก็ไม่ใช้ปะปนกัน เป็นการป้องกันโรคติดต่อได้เป็นอย่างดี โจทำตามกติกาของกลุ่มเพื่อน แต่ถ้าเพื่อนคนไหนกินไม่หมด โจจะกวาดอาหารนั้นมาใส่กล่องของตนกินจนหมด โจไม่ได้มาโรงเรียนหลายวันแล้ว โจหายไปไหน เพื่อนๆจึงไปเยี่ยมโจที่บ้าน โจนอนซมลุกไม่ขึ้น เราท้องเสียมาก อ้วกจนหมดแรง หมอบอกว่าอาหารเป็นพิษ และตรวจพบไข่พยาธิด้วย กินอะไรไม่ลงมาหลายวันแล้ว มีไข้สูง ดูสิเราผอมไปเลย เพื่อนๆพยักหน้าเห็นใจโจ สงสารโจจังเลย โจไม่ระวังเรื่องอาหาร ไม่รักษาความสะอาด จึงป่วยนาน คราวนี้โจคงเข็ดแล้วนะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เรื่องราวในวันนี้ ทั้งมีความสนุกและแฝงด้วยข้อคิดด้วยใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปเรามาช่วยกันทำแบบฝึกทักษะบทที่ 10 กันเลยค่ะ ในข้อที่ 1 ถามเด็กๆว่าทำไมเพื่อนๆจึงชอบโจ ยังมีใครจำคำตอบได้หรือเปล่าเอ่ย และคำตอบก็คือที่เพื่อนๆชอบโจ เพราะโจอารมณ์ดีใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ ต่อไปในข้อที่ 2 อาหารที่โจชอบกินคืออะไร และข้อนี้ล่ะคะ ยังมีใครจำคำตอบได้บ้างหรือเปล่า ถูกต้องแล้วค่ะเด็กๆ คำตอบก็คือ โจชอบกินลูกอมและขนมกรุบกรอบนั่นเองค่ะ ต่อไปในข้อที่ 3 โจไปพบหมอเพราะอะไร และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ โจไปพบหมอ เพราะฟันผุและอาหารเป็นพิษนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปในข้อที่ 4 การป้องกันเชื้อโรควิธีง่ายๆ เราจะทำได้อย่างไร มีใครตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย และคำตอบก็ง่ายมากๆเลยค่ะ การป้องกันเชื้อโรควิธีง่ายๆ ก็คือการล้างมือให้สะอาดนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่ 5 ในหน้า 99 โจเข็ดเพราะอะไร เอ๊ะ คำตอบนี้มีใครรู้บ้างหรือยังเอ่ย คำตอบที่ถูกต้องก็คือ โจเข็ดเพราะป่วยนั่นเองค่ะ ต่อไปในคำสั่งข้อที่ 2 ให้นักเรียนเขียนตัวเลขลงในช่องสี่เหลี่ยมตามลำดับของเรื่องเข็ดแล้ว ยังมีใครจำเหตุการณ์ต่างๆของเรื่องได้หรือเปล่าเอ่ย ข้อนี้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งเหตุการณ์ที่หนึ่งนั่นก็คือ ภูผาและน้ำใสมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อโจ เหตุการณ์ที่สอง ขนมพวกนี้ทำให้ฟันผุง่าย น้ำใสเลยต้องระวัง ฟันถึงได้สวยอย่างนี้ เหตุการณ์ที่สาม เอาน้ำอัดลมล้างปากก็ได้ อร่อยเสียอีก เย็นชื่นใจด้วย เหตุการณ์ที่สี่ โจอ้าปากให้เพื่อนดู เห็นจุดสีเงินที่อุดฟันหลายจุด และเหตุการณ์ที่ห้า สงสารโจจังเลย โจไม่ระวังเรื่องอาหาร ไม่รักษาความสะอาด จึงป่วยนาน นั่นเองค่ะ และสำหรับหน้าสุดท้ายของวันนี้คำสั่งบอกให้นักเรียน เลือกข้อความที่แสดงถึงลักษณะนิสัยของโจ และสาเหตุของฟันผุ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วมาช่วยเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ ว่าลักษณะนิสัยของโจนั้นเป็นอย่างไรบ้าง และสาเหตุอะไรที่ทำให้โจฟันผุ และสำหรับวันนี้ครูหมิวขอขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียนกันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ